สวัสดีค่ะ SeriesAroundMe วันนี้จะมาสปอย ลารักพักหัวใจคุณเลขา ไปจิ้งนางเอกเธอคือเลขาสาวที่อายุ 25 ปี แต่ละวันของเธอมักยุ่งอยู่กับงาน กระทั่งแฟนเธอทนไม่ไหว บอกเลิกเธอไปก่อนวันวาเลนไทน์ในเช้าของวันที่ 20 พฤษภา หรือวันวาเลนไทน์ 520 บอสของเธอที่ชื่อจินซื่ออัน ได้โทรหาเธอแต่เช้า เพื่อให้เธอซื้ออาหารเช้ามาส่งให้ที่บ้าน ขณะเธอไปสั่งอาหารเช้าก็พบกับความจริง ที่แท้แฟนเก่าบอกเลิกเธอไป เพื่อคบกับเพื่อนสนิทของเธอ แต่ประเด็นหลักเขาไม่ได้ตั้งใจนอกใจ เขาเบื่อที่เธอทำแต่งาน ดูแลแต่ชีวิตส่วนตัวบอสนั่น เจียดเวลามาให้กันสักนิดก็ไม่มี เลยคบคนใหม่ ด้านบอสโทรตามเธอที่มาสายเกินไปแล้ว พร้อมกับหักเงินเรียบร้อย เลขาไปเธอชินไปแล้วกับความจุกจิกนี้ของเขา ยังไม่พอเขายังหลงตัวเอง ขณะเธอเรียกบอสแล้ววิ่งไปหา บอสหันมาเธอชนเข้าไปที่ตัวเขาเต็มๆ แต่บอสมั่นหน้าหลงตัวเอง คิดว่าเธอชอบหุ่นล่ำๆของเขา พร้อมกับแอบยิ้มเขิน แต่แท้ที่จริงแล้วเธอเห็นบอสยังแต่งตัวไม่เรียบร้อย เลยวิ่งไปติดแขนเสื้อให้ บอสก็หน้าแตกไปสิคะ ในเรื่องของความจู้จี้ก็ไม่แพ้กัน แม้แต่สั่งก๋วยเตี๋ยว หลังปรุงเสร็จ ยังสั่งให้มาส่งภายใน 15 นาทีก่อนมันอืด บอสได้กระซิบบอกเธอ หากช้ากว่า 15 นาที ไปซื้อใหม่ เลขาไปที่รับคำสั่งมาก็วิ่งจนหกล้ม admit เข้าโรงพยาบาลเรียบร้อย พร้อมกับใส่เฝือกหนึ่งข้าง เธอได้แต่คิดทำไมชีวิตฉันซวยแบบนี้ หลังจากที่เธอเผลอหลับไป ก็ตื่นขึ้นมาเจอกับบอสอย่างไม่ทันตั้งตัว ตกลงนี่บอสหรือเจ้ากรรมนายเวรกันแน่ เขาตามมาสั่งงานเธอที่ทำค้างไว้ถึงโรงพยาบาล แต่บอสก็ยังมีความเมตตาอยู่บ้าง พอเห็นสภาพเธอแล้ว ขนาดพิมพ์งานยังทำไม่ได้ เลยให้เธอส่งไฟล์ให้เดี๋ยวเขาทำต่อเอง ขณะเธอเปิดอีเมลเตรียมส่งไฟล์ก็เจอเข้ากับอีเมลของบริษัทเถิงเฟย ที่เชิญเธอไปรับตำแหน่งเลขา แต่วันนี้เธอดันหกล้มเข้าโรงพยาบาลก่อน จนไม่มีเวลาเปิดอีเมล แถมคำแช่งของแฟนเก่าก็ดูจะเป็นจริง ที่เขาสาปส่งให้เธอทำงานรับใช้บอสไปชั่วชีวิต เธอเกรงว่ามันจะไม่ทัน บริษัทใหม่ระบุให้เธอลาออกจากที่ทำงานเดิม ภายในวันที่ 20 เดือน 5 หรือก็คือก่อนเที่ยงคืนคืนนี้ เธอเลยอธิษฐานกับจักรวาล ขอให้เธอลาออกได้สำเร็จ แต่ก็ไม่วาย บอสโทรจี้ขอไฟล์งานเธอแบบด่วนๆ เช้าวันต่อมาเธอตื่นขึ้นมาพบว่า ตัวเองอยู่ดีๆก็ถอดเฝือกแล้ว เธอดูวันที่มันกลับกลายเป็นวนลูปเป็นวันเดิม วันที่ 20 พฤษภา หรือที่อธิษฐานไปก่อนหน้านั้นจะเป็นจริง เธอเลยมุ่งมั่นมาก วันนี้เธอต้องลาออกให้ได้ เธอรีบไปถึงก่อนเวลา เพื่อที่วันนี้ทั้งวันจะได้ไม่ยุ่ง จนลืมทำเรื่องลาออก เธอรู้เหตุการณ์บางอย่างที่ผ่านมาแล้ว มันเกิดซ้ำอีกแน่ ครั้งนี้พอถึงบริษัท เธอรีบลงจากรถ เปิดประตูรถที่นั่งฝั่งบอส แล้วเอื้อมไปติดแขนเสื้อให้ เล่นซะบอสใจเต้นแรง ช่วงเที่ยงเลขาไปรีบทำเรื่องเขียนใบลาออก แล้วซื้อก๋วยเตี๋ยวไปให้บอสตามที่สั่ง เธอแจ้งกับบอส ไฟล์งานทุกงานเธอส่งเข้าอีเมลบอสแล้ว พร้อมกับยื่นใบลาออก บอสที่กำลังชื่นชมเธออยู่หยกๆ ที่ทำงานได้รวดเร็วทันใจ ไม่ทำให้ผิดหวังแม้แต่น้อย พอเขาเห็นเธอยื่นใบลาออกเลยเตือนเธอที่เพิ่งอกหัก แล้วมาขอลาออกเพราะเรื่องเด็กๆแบบนี้ ไม่มีงานทำจะเจ็บยิ่งกว่าอกหักนะเลขาไปเถียงกลับ เขาไม่มีสิทธิ์มาริดรอนอิสรภาพเธอ เธอต้องการงานที่สมดุลทั้งเวลาและการใช้ชีวิต แต่บอสไม่อนุมัติเธอเลยตามไปขวางที่หน้าลิฟต์แล้วยื่นใบลาออกให้ บอสฉีกมันทิ้ง เขาจะไม่พูดอีกเป็นครั้งที่สอง แล้วผลักเธอไปติดข้างลิฟต์ เขาไม่เคยถูกใครปฏิเสธ มีแต่เขาที่ปฏิเสธคนอื่น และเธอจะออกจากบริษัทนี้ไปได้ ก็ต่อเมื่อเขาต้องการให้เธอออกเท่านั้น ขณะเดียวกันลิฟต์เกิดขัดข้อง ตกลงไปกระแทกพื้น ทั้งคู่เข้าโรงพยาบาล เลขาไปฟื้นขึ้นมาเจอกับสัญญาจ้างฉบับใหม่ ที่ต้องการจ้างเธออยู่ข้างกายบอสไปจนแก่เฒ่า เธอได้แต่โวยวายที่สลัดอิตาบอสนี่ไม่หลุดสักทีเธอสลบไปพอตื่นขึ้นมาก็พบว่า ได้วนลูปมาเป็นวันเดิมอีกครั้งเธอเลยคาดเดา ถ้าหากเธอยังลาออกไม่สำเร็จ ก็จะวนกลับมาวันที่ 20 พฤษภาไปเรื่อยๆ แต่คิดยังไงก็ดูจะยาก บอสไม่ยอมให้ลาออกง่ายๆแน่เธอมาถึงที่บริษัทพร้อมกับอาหารเช้า ระหว่างที่เดินขึ้นบันไดหนีไฟเพราะกลัวลิฟต์ต่างหูของเธอหล่นข้างหนึ่ง มีผู้ชายคนหนึ่งเก็บมาให้ เขาชื่ออาเจ๋อ เป็นเด็กฝึกงานใหม่ ขณะที่อาเจ๋อจะชวนเธอไปทานข้าวด้วย แต่บอสได้มาขัดจังหวะพอดี ตัดภาพไปตอน6 โมงเย็นเลขาไปเห็นชักช้าจะไม่ทันการ รีบขอลาออกตอนนี้ดีกว่า แล้วเกริ่นกับบอส เธอไปดูดวงมา และเห็นว่าราศีของเธอและบอสเป็นปฏิปักษ์กัน หากอยู่ด้วยกันต่อไป บอสอาจเลือดตกยางออกได้ เพราะงั้นเธอขอลาออกดีกว่า สุดท้ายเธอพูดไม่ออกโดนบอสแย้งกลับ วันเกิดบนบัตรประชาชนของเขาผิด จริงๆแล้วต้องเป็นราศีอื่น แล้วก็ไปดูดวงมาแล้ว ราศีของเราสองคนเข้ากันมาก อีกอย่างงานพรุ่งนี้ก็สำคัญ บอสเห็นเธอเพิ่งอกหักและกะชวนเธอไปเดทคืนนี้ แต่โดนเธอตัดบทก่อน หลังจากนั้นเธอไปกินข้าวกับอาเจ๋อ บอสโทรสั่งให้เธอส่งไฟล์เอกสารไปให้ หลังจากเธอส่งให้แล้ว บอสโทรกลับ แต่เธอไม่รับสายก็แปลกใจ เธอไม่เคยไม่รับสายเขาสักครั้ง เลยเข้าไปส่องดู เห็นเธอเพิ่งโพสต์รูปไปกินหม้อไฟ พอซูมดูใกล้ๆ เขาเห็นแขนผู้ชายบางคนก็หัวเสีย นั่งบ่นอยู่คนเดียว บอสทำโอทีแต่เลขาไปมีความรัก เลยรีบออกจากบริษัท หลังจากที่บอสเข้าลิฟต์ไป ก็มีใครบางคนสะกดรอยตาม บอสโทรหาเธอขอคุยเรื่องสำคัญ เธอก็มีเรื่องสำคัญจะคุยกับเขาเหมือนกัน แต่ขณะคุยโทรศัพท์กันอยู่ สัญญาณของบอสก็หายไป สุดท้ายวันนี้เธอก็ชวดลาออกไม่สำเร็จตามเคย เช้าต่อมาครั้งที่ 4 แล้ว เธอก็ยังลาออกไม่ได้แถมยังโดนแม่บ่นที่ไม่แต่งงานสักทีขณะเอามืออุดหู เพราะขี้เกียจฟังแม่บ่น บอสโผล่มา เขาก้มหน้าไปใกล้เธอ แล้วบอกเวลางานห้ามคุยโทรศัพท์ ด้านแม่เลขาไปนึกไปแล้วว่าบอสกับลูกสาวจุบกัน เลขาไปแจ้งเรื่องประชุมกับบอส แต่บอสกำลังหลงตัวเอง แล้วคุยเรื่องเมื่อครู่ แม่เธอคงดีใจ คิดว่าคุณได้แฟนยอดเยี่ยมแบบผม แต่อย่าเหลิงไป ผมแค่ช่วยคุณเล่นละครตบตา เลขาไปยืนยันวางใจได้ เธอไม่เข้าใจผิดเหลิงไปกับเรื่องเมื่อครู่หรอก บอสตอบกลับ จะเข้าใจผิดก็ไม่เป็นไร ยังไงเสน่ห์ผมก็อาจทำให้ใครบางคน ยากจะต้านทานไหว เลขาไปถึงกับพูดไม่ออก กับความมั่นหน้าของบอส ตัดภาพไปที่เลขาไปเปลี่ยนถังน้ำในออฟฟิศ บอสเห็นเธอกับอาเจอดูใกล้ชิดกันก็แอบหึง เลยสั่งเธอคืนนี้ไหนๆเธอก็ไม่ได้ไปเดทที่ไหน อยู่ทำโอทีต่อด้วย เลขาไปหน้ามุ่ยทันที บอสเลยเดินไปกระซิบทำหน้าให้ร่าเริงหน่อย ถ้าไม่ใช่เพราะทำโอทีคุณคงไม่มีบุญได้ฉลองเทศกาลกับผมแบบนี้ ไหนๆก็เป็นแบบนี้เธอเลยวางแผน จัดดินเนอร์ตอนทำโอทีไปเลย ขณะดินเนอร์เธอเลยมอมเหล้าบอส แล้วถือโอกาสตอนบอสเมาไม่รู้เรื่อง ให้เซ็นใบลาออกให้ แต่บอสกลับโยนใบลาออกนั่นทิ้ง เขาไม่ยอมให้เธอไปจากเขาเด็ดขาด เพราะเธอคือเลขาที่รู้ใจเขาที่สุด เธอได้ยินบอสพูดแบบนั้นกลับใจเต้นแรง แต่ก็เรียกสติตัวเองคืนมา จะหลงไปกับความหล่อนี้ไม่ได้ เธอเอื้อมมือไปหยิบใบลาออก แต่บอสดึงเธอกลับมา เขาจ้องหน้าเธอ อย่าไปจากผม เราจุบแก้มเธอไปแล้วหนึ่ง เลขาไปบอกตัวเองให้ใจเย็น แต่ก็อดไม่ได้กับความน่ารักของบอสตอนเมาเลยหยิบมือถือมาถ่ายรูปบอสเก็บไว้ ด้านบอสที่เมาไม่ได้สติก็เพ้อ ตัวเขาไปจากเธอไม่ได้หรอก ตัดภาพไปที่กรรมการบริษัทเถิงเฟย คุยกับอาเจ๋อเรื่องที่ให้เขาไปล้วงข้อมูลของบริษัทพระเอก วันต่อมาเลขาไปเริ่มแผนการใหม่ ในเมื่อหาทางออกดีๆไม่ได้ งั้นก็ให้บอสได้เห็นฤทธิ์เลขาไม่เอาไหนละกัน เธอตั้งใจทำให้บอสไปเซ็นสัญญาช้า แต่ผลที่ออกมา บริษัทที่ต้องเซ็นสัญญาด้วยเป็นบริษัทต้มตุ๋น ผลดีเลยไปตกอยู่กับเธอ บอสมอบรางวัลพนักงานดีเด่นให้ แล้วชมที่เธอกอบกู้สถานการณ์ ที่เธอขับรถผิดทาง แล้วยังจำห้องประชุมที่เซ็นสัญญาผิด ไม่งั้นคงโดนพวกต้มตุ๋นนั่นหลอกไปแล้ว ขณะเดียวกันอาเจอพยายามชวนเธอไปทานมื้อค่ำด้วย แต่บอสมาขัด และอ้างว่ารางวัลสำหรับพนักงานดีเด่น คือได้ไปทานข้าวกับบอสหนึ่งครั้ง พอเลิกงาน เลขาไปบอกบอส วันนี้เป็นช่วงเทศกาล ร้านตามเงื่อนไขที่บอสระบุจองเต็มหมด ไม่สู้ต่างคนต่างกลับบ้าน เอาไว้ไปวันหลังดีกว่า บอสได้ยินก็เข้าที ไหนๆเธอก็ไม่เคยไปบ้านเขาเลยชวนเธอไปทานอาหารที่บ้านเขาซะเลย เลขาไปเตรียมโต๊ะดินเนอร์แล้ว แต่บอสยังอาบน้ำไม่เสร็จ เธอเลยเดินไปเรียก แต่เขาไม่ตอบสักที เธอเลยถือวิสาสะเปิดม่าน ขณะที่บอสก็เดินออกมาพอดี ทันใดนั้น ปากของเธอก็สัมผัสเข้ากับแผงอกล่ำๆของบอสเข้าจังๆ เธอรีบผละตัวออก แต่จะหงายหลัง บอสดึงเธอไว้ แล้วปากของทั้งคู่ก็ประกบกันแบบไม่ทันตั้งตัว ขณะที่ทั้งคู่ดินเนอร์อยู่ เลขาไปที่เห็นน่องไก่ติดสะโพก ก็มโนเห็นภาพแผงอกล่ำๆของบอสเมื่อครู่ซะได้ เธอแอบคิด บอสก็มีของเหมือนกัน ส่วนบอสที่เห็นริมฝีปากของเลขาไป ก็มโนอยากจุ๊บเธออีกสักครั้ง จิตใจของเขาเริ่มไม่อยู่กับเนื้อกับตัว เลยขอตัวกลับไปบริษัท และอ้างว่ายังอ่านเอกสารงานประมูลพรุ่งนี้ไม่จบ บอสอยู่ที่ออฟฟิศสักพักใหญ่ เขาแปลกใจที่ตัวเองเพ้อมองอะไรก็เป็นรอยจูบไปหมด ด้านเลขาไปเดินสำรวจบ้านบอส ขณะเดียวกันบอสโทรหา เขาเห็นเธอบอกกำลังจะกลับ เลยพูดกับเธอประโยคนึง ก่อนผมจะกลับไปถึง ทางที่ดีคุณ แล้วสัญญาณของบอสก็ขาดหายไป จากนั้นทุกอย่างก็วนลูปไปเป็นเหมือนเดิม เมื่อถึงเที่ยงคืน เช้าวันต่อมาเลขาไปยังคงลาออกไม่ได้ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว วันนี้ขอลาหยุด พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ แล้วส่งข้อความเสียงแบบป่วยๆไปให้บอส พร้อมกับอ้างว่าโรคกระเพาะกำเริบ ขอพักผ่อนวันหนึ่ง ที่บริษัท ไม่ว่าบอสจะหันไปทางไหนทำอะไร ก็เห็นแต่หน้าเลขาไปไปซะทุกที่ เลยเอางานมาอ้างเพื่อไปหาเธอที่บ้าน ส่วนเลขาไปสนุกกับการลาป่วยอย่างเต็มที่ เธอสั่งอาหารมาหลายอย่าง ขาดก็แต่ชานมที่ยังไม่มาส่ง เธอรีบวิ่งไปรับชานมด้วยความร่าเริง แต่คนตรงหน้ากลับกลายเป็นบอสของเธอ เธอรีบปิดประตู บอสหลงตัวเอง คิดว่าเธอห่วงภาพลักษณ์ กลัวบอสอย่างเขาเห็นเธอไม่สวยเลยไปเปลี่ยนชุดมาต้อนรับ แต่ที่ไหนได้ เธอไปซ่อนอาหารที่สั่งมา เธอเปิดประตูให้เขาอีกครั้ง เขาเห็นเธอป่วยแบบนี้ ปล่อยเท้าโดนพื้นเย็นๆจะอาการหนัก เลยยื่นเสื้อสูทและกระเป๋าของเขาให้เธอ แล้วอุ้มเธอไปพัก ขณะเดียวกันชานมที่เธอสั่งก็มาส่ง บอสเดินไปเปิดประตู แล้วก็อดไม่ได้ที่จะต้องบ่น เป็นโรคกระเพาะแต่ดื่มชานมไข่มุก เขาเป็นห่วงจนต้องไปทำโจ๊กให้เธอทาน เธอเหลือบไปเห็นรูปบอสที่แปะไว้ เวลาโมโหมักจะลงกับรูปใบนั้น เธอรีบดึงออกแล้วไปซ่อนไว้ แต่บอสที่ทำโจ๊กอยู่ เห็นเธอทำตัวลับๆล่อๆ ด้วยความสงสัย เขายื่นหน้าไปถามเธอใกล้ๆ กำลังทำอะไรอยู่ แล้วแย่งของที่เธอซ่อนไว้ข้างหลัง ก็พบว่าคือรูปของตัวเขาเอง พร้อมกับคิดเข้าข้างตัวเอง เธอกอดรูปแล้วนอนซะด้วย จากนั้นเขาป้อนโจ๊กให้เธอทาน เธอบอกว่ามันร้อนแล้วยื่นหน้าไปเป่าโจ๊ก ขณะที่บอสก็ขยับหน้าเข้าไปใกล้ พร้อมกับเป่าโจ๊กเช่นกัน เธอมองบอสแล้วคิด บอสก็มีด้านน่ารักน่ารักแบบนี้กับคนอื่นเขาเหมือนกัน บอสถามเธอเป็นไงมั่ง เธอตอบว่าหล่อ แต่บอสหมายถึงว่าโจ๊กน่ะเป็นไง เธอถึงกับสำลัก แล้วเธอจะสามารถลาออกจากบริษัทนี้ได้สำเร็จหรือไม่ มาติดตามต่อกันได้ใน part หน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ bye